วันนี้เราจะมาเก็บ detail ที่เหลือกันนะครับ ชิ้นงานเราครบไปหมดแล้วเนาะ แต่ว่าจะมี detail ของผ้าแล้วก็ลูกตา แล้วก็ในส่วนมงกุฎของชิ้นงานเนาะ ในคลิปนี้ผมก็จะมัดรวมเลยเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่ไม่เยอะมาก เราจะเก็บ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยหลังจากที่เราทำชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้ว ด้วยความที่ชิ้นมันเล็กเนาะ เราจะไม่ทำในช่วงแรกเพราะว่าเราอาจจะทำให้มันเลอะหรือเปอะได้นะครับ เราต้องกลับไปแก้เยอะเนาะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการรวบรวมรายละเอียดของชิ้นจุดเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะไปทำฉากกันนะครับ ลองไปรับชมกันดูนะครับ ทีนี้เรากลับไปทำสีผ้าบ้างดีกว่า คือผ้าเราเนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้เลย มันเป็นสีที่มี texture ที่นุ่มกว่าเหล็กเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงดี อันนี้คือเราเฉดไปดื้อๆเลยมันก็เขอะๆกังๆ ผมจะใช้วิธีทำ weathering กลบมันง่ายๆเลย หรือเราจะทำเกลี่ยสีให้มันเนียนก็ได้ แต่ด้วยความเร็วนะครับ ชิ้นงานตัวนี้เราเลือกเลยว่าจะให้ส่วนไหนที่มันดูดี อย่างอันนี้เกาะมันผมว่ามันดูผ่านละ เราก็ให้เกาะมันเป็นพระเอก เพราะฉะนั้นส่วนที่มันเป็นพระรองเนี่ย เราแค่ทำ ทำให้มันดูไม่แย่ ทำให้มันไม่ ไม่อายหน้าสีอื่นๆในโมเดลอะครับ มันก็ช่วยให้ชิ้นงานนั้นดูสอดคล้องไปในทางเดียวกันละ แต่ถ้าเราแบบทำทุกส่วนเลย แต่ว่าสีผ้าเรายังปล่อยเหมือนเดิมอยู่เลยอะไรเงี้ย มันก็จะดูตามกันไม่ทันแล้ววัตถุมันก็จะดูเหมือนแบบ เอ้ย มันคือชิ้นเดียวกันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อย่างอันเนี้ยผมใช้วิธีการ layer ก่อน layer ปรับโทนเหมือน เหมือนที่ทำเกาะเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ weathering ให้มันมีเส้นๆ มี dot ๆ ขึ้นมา สาเหตุที่ต้อง layer กลับมาก่อนเนี่ย เพราะว่ามันยังมีคราบของ wash ที่มันดูเขอะอยู่ ตรงไหนที่มันแบบไม่เขอะไม่เนียนอะไรเงี้ย เราก็ใช้การ layer แรกเนี่ยในการช่วย แล้วผ้าเนี่ยมันต้องเป็นส่วนที่มันมี texture เนาะ เพราะฉะนั้นการลงเนี่ยอาจจะเป็นการลูดให้มันเป็นเส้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 นตัดกับรอยเข้มที่มันเคยมี ย้ำๆแบบ random ไปเลยครับ แต่ให้มันมีระยะห่างที่มันแบบพอดีนิดนึงเนาะ มันก็จะดูไม่แย่ ผมว่าถ้าดูมาถึงขั้นตอนเนี้ยก็จะทำกันได้แบบไม่ยากละ เนี่ยครับ ขีดไปเลย ชึบ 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 ทำให้มันทั่วๆหลายๆทิศครับเข้ามา นึกภาพแบบทำให้มันแบบเป็นจ้ำๆจ้ำๆ มันก็ได้เป็นริ้วผ้า texture ผ้าแล้ว คือถ้าทำน้อยไปมันจะดูเลอะ แต่พอทำเยอะมันก็จะดู เออ เริ่มเชื่อแล้วว่าผิวมันเป็นอย่างนั้นหรอ อะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วทุกสีครับต้องมี layer อีกขั้นหนึ่งเนาะ เพื่อให้มันดูแตกต่าง อันนี้ก็เป็นสีที่สว่างขึ้นกว่าเดิมอีก ผมใช้ Fresh One นะ ถ้าวางคู่กันอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นแล้วว่าเออ มันสว่างไม่เท่ากัน แล้วก็อันนี้ก็ texture เหมือนเดิมครับ หรือจะใช้พู่กันที่มันไม่ดีก็ได้นะ แล้วก็ให้ปลายมันแตกๆทำเหมือนไดบัตรอะครับ ขีดให้มันเป็นขุยๆๆๆข้างหน้านี่เส้นอาจจะดูดีกว่าข้างหลังนิดนึง ขอด้วยความที่มันคือข้างหน้า เราเน้นตามจุดด้านบนเหมือนเดิมครับ อันนี้คือเรื่องแสงหน่อย คือผ้ามันก็ต้องมีแสงกระทบเนาะ แล้วก็ทำให้จุดที่มันแบบมีแสงกระทบอะ ทำงานได้ชัดเจนกว่าปกติขึ้นมา ผ้ามันก็จะได้ดูมีริ้ว มีความน่าเชื่อถือว่าเออ นี่คือกูผ้านะ แต้มๆไปก็ได้ครับ texture เราทำ texture อยู่ อย่าไปซีเรียสมาก แต่ถ้าแต้มที่มันเป็นก้อนใหญ่ไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเริ่มแบบทุเรศละ เราก็ต้องแต้มระวังนิดนึง ให้มันเล็ก เล็กเนี่ย พอมันมีหลายๆก้อนเป็นกระจุกเนี่ย มันก็จะดูเป็นก้อนใหญ่แหละ แต่ถ้าก้อนใหญ่อะมันจะดูแล้วแบบ อันนั้นมันไม่ใช่ dot ของ ของผ้าแล้ว มันจะเป็น dot ของพู่กันแล้ว มันเหมือนพู่กันไปเลอะ อันนี้ก็จะมีร่องอยู่ด้านในเนาะ ก็ เติมให้มันดูสว่างขึ้นมาครับ ให้มันดูมี มิติว่าตรงเนี้ยผ้าก็ทำงานนะ อันนี้ก็เป็นริ้วผ้าของตัว Quality Seal เออ นั่งนึกตั้งนานว่ามันเรียกว่าอะไรวะ ทำให้มันดูมี texture ขึ้นมา เนี่ยครับผมรูดขอบนะ เอทไฮไลท์มัน ทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วก็ texture มัน จึ๊บจึ๊บ ให้มันดูมีความแบบ ผ้าเปิดเปิดเคอะเคอะขึ้นมาหน่อย ก็ใช้ได้ Quality Seal ยังไม่ได้ทำสีเลย อันนี้มันเป็นวัตถุชิ้นเล็กนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไล่ ปกติจะต้องเป็น อ่า Mechanicus ไม่ใช่สิ Mephisto แล้วก็ไป Evil Sun เนาะ แล้วค่อยขึ้นมาเป็น Wild Red หรืออะไรก็ตาม แต่ผมกระโดดมาเลย เพื่อให้มันสว่าง เพราะว่าชิ้นมันเล็ก เราไม่จำเป็นจะต้องไปเนียน วัตถุชิ้นเล็กไม่จำเป็นต้องเนียน วัตถุชิ้นใหญ่เนียนก็ดี ทีนี้ผมเอามาฝากไว้ wet palette นะ ผสมหน่อยก็ได้ ชึบ เพื่อให้มันไม่กระโดดจนเกินไปก่อน ทีนี้มันกลายเป็น Evil Sun ละ ใกล้เคียง เสร็จแล้วผมก็มาแต้มขอบของสีแดง ปึ๊บ มันมีสองอันเนาะ อันนี้ด้วย แต่ไอ้ชิ้นนี้มันเหมือนมันไม่โดนวอตเลย มันดูแบบสีไม่ค่อยมีมิติ แต่ไม่เป็นไร มันชิ้นเล็ก เราแค่ทำให้มัน overlight ขึ้นมา ทีนี้เราไม่ผสมแล้วนะ ผมใช้เพียวๆเลย เพื่อดึงจุดไหนสักจุดหนึ่งให้มันแบบกระโดดขึ้นมา เอามุมนี้แล้วกันกับมุมนี้ ด้านบนเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ดูเรืองๆหน่อย ข้างใต้ แต้มแบบให้มันเรียกร้องความสนใจครับ ให้มันแบบชัดขึ้นมานิดนึง texture ข้างหลังทำให้ครบหน่อย อันนี้เราจะทำให้มันแบบใกล้เคียงจบงานได้แล้ว นี่แดงเนาะ คือพวก detail เล็กๆเนี่ย เราจะเก็บงานทีหลังเลย สาเหตุเพราะว่าเวลาเราทำขั้นตอนอื่นๆเนี่ย ที่มันพื้นที่ใหญ่กว่าเนี่ย มันจะได้ไม่ไปเลอะ แล้วถ้ามันเลอะไอ้พวกนี้มาก่อน เราก็ค่อยเก็บที่หลัง ไม่เสียหาย แล้วพอเราแบ่งงานเนี่ยวางแผนงานมาทำขั้นตอนหลังเนี่ย ก็ทำให้งานเราเป็นระบบมากขึ้น ไม่ต้องห่วงมัน เราก็แค่อย่าลืมว่า เอ้ย ยังมีตรงนี้ หรือต่อให้เราลืมเนี่ย ชิ้นงานอย่างอื่นเนี่ยมันดูดีไปแล้วเนี่ย มันก็เสริม ทำให้มันไม่ได้ดูแย่ ที่เราต้องเติม detail เล็กๆอะไรพวกนี้ครับ เพื่อทำให้งานมันดูมีสัดส่วนของสีที่เยอะ แล้วมันก็จะดูละเอียด เหมือนใช้จำนวนสีให้ดูละเอียด เหมือนประมาณว่าตอนที่เราทำสีไม่เป็น เราก็จะใช้สีจำนวนเยอะๆในการทาให้มันทั่ว พองานมันสีเต็ม อ้าว สวยเฉย อันนี้ texture เข็มขัด ผมก็จะลงแค่ด้านบนนะ ลงแค่เป็น dot ๆไว้ เพราะถ้า edge highlight อ่ะ แล้วสมมุติว่าเพื่อนๆทำกันไม่คล่องใช่ไหม เส้นมันก็จะปูดเบ้อเร่อเลยอะ มันก็จะไม่สวย แต่อะไรที่เพื่อนๆแบบไม่คล่องใช่ป่ะ เพื่อนๆก็ใช้วิธีนี้ครับ dot dot เอาก็ได้ พอ dot เรียงกันหลายๆเส้นน่ะ มันก็จะดูเป็นเส้นเอง คือเราหลอกสายตาแหละ ด้วยความที่งานมันชิ้นเล็ก มันไม่ได้แย่เลยสำหรับมือใหม่ อ่า ข้างหน้า dot เหมือนกัน dot หัวเข็มขัดไว้ อืม ประมาณนี้ layer หัวเข็มขัด อันนี้ชิ้นงานมันอยู่ข้างในเนาะ เราจะปล่อยมันมืดๆเลยก็ได้ แต่ผมอยากให้มันเรียกร้องความสนใจหน่อยว่ามันแบบ กูอยู่ข้างในนะ เผื่อใครจะก้มมามองแล้วให้มันเห็นว่า เออ มันวิ้งอยู่ เหลืออะไรอีก น่าจะเป็นตา ทำตาก่อน ตาตัวนี้สีออกแดงเนาะ ด้วยความที่ปกติแล้วเนี่ย ถ้ากรอบตามันไม่ดำเนี่ย เราควรดำ ทำให้มันดำก่อน แต่ตัวนี้มันดำอยู่แล้ว เพราะว่าผมทิ้งดำไว้ตั้งแต่แรก จะลงดำเพิ่มอีกก็ได้ แต่ว่าไม่ละครับ อันนี้เราทำให้มันจบไปเลยเนาะ แล้วก็ลูดตาหาองศาที่มันดีครับ แล้วก็แต้มลงไป ใช้วิธีการ dot ก่อนก็ได้ เช็คว่าแม่น แม่นไหมนะ อ่ะ ถ้ามันแม่นก็ได้แล้ว เนี่ย ได้หนึ่งข้างแล้ว พู่กันเราก็หมุนมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่เรายังไม่ได้แต้ม หาองศา ไม่รอดครับ คือมันแห้งไปแล้ว อ่ะ ล้าง เอา เอาความชื้นหน่อย แต้มสี ปาดเกลี่ยให้มันไม่ฉ่ำ ไม่งั้นมันจะเขอะเบ้าตา แตะ แตะ แตะให้มันติดเข้าไว้ อ่า ตาแดงแล้ว แต่มันไม่สด เนี่ย เราใช้สีไม่ต้องเยอะ ใช้สีเดิมๆที่เรามี เพราะว่าเราขี้เกียจหยิบสีใหม่นะครับ ทีนี้เราจะแต้มเนี่ย แต้มตาเนี่ย สี layer แต้มให้เล็กลง แต้มให้มันมีแรงจูงใจไปสักด้านหนึ่ง ออกไปทางด้านหน้าหน่อย ให้ตามันดูแบบไล่มีความร้อนขึ้นเนาะ เราก็จะใช้สีที่มันสว่างขึ้น เข้ามาแต้ม อ่ะ ก็มีความเรืองขึ้นมานะ นิดนึง แต่ว่ามันไม่สุด ไม่สุดเราก็ใช้สีที่สว่างขึ้นมาอีก อันนี้ออกส้มสว่างละ จะออกนีออนนีออนหน่อยๆ เราใช้ไม่เยอะนะ เราก็แต้มมานิดเดียว แล้วก็แต้มเข้าไป อันนี้คือเราจะแต้มเป็นแบบจุดนำสายตานะครับ เพราะว่าเราต้องการทำให้ตามันดูแบบมีทิศทาง อืม ประมาณนี้ ขนาดตาเรายังมีสาม layer เลย เห็นไหม อ่า อันนี้เราก็มาเก็บสีเขียวนิดนึง ส่วนที่มันยังขาดในงานก็คือมงกุฎ ไม่รู้เรียกว่าอะไร อันนี้ผมจะไม่ทำด้วยขั้นตอนที่เรียกว่า base coat เนาะ เราจะใช้การ layer ขึ้นไปเลย จุดไหนที่มัน ดำอยู่แล้วเนี่ย ก็เอาเป็นดำในร่องไปเลย อย่างอันนี้ก็เป็น detail เล็กๆ เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเราจะไม่ทำในขั้นตอน base coat แรกๆ เพราะว่าทำไปตอนเรา layer ทอง layer เกาะ มันก็อาจจะเลอะ แต่ว่าอันนี้เป็น optional นะ เลือกได้ จะทำขึ้นตั้งแต่แรกเลยก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่พวกชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ย บางทีผมชอบชอบเติมทีหลัง เพราะทำ overall ให้เสร็จก่อน มันจะได้มีความรู้สึกว่า เออ ชิ้นงานเนี้ยเราใกล้จะเสร็จละ มันจะให้กำลังใจเราดีขึ้น ถ้าเรามัวแต่นั่งทำขั้นตอน base coat ทั้งชิ้นเลย นั่งเก็บอยู่อย่างนั้นน่ะ บางทีเราทำ base coat ครบแล้ว ท้อแล้ว ตัวนั้นไม่อยากทำแล้ว เพราะฉะนั้นการให้ภาพรวมกับความสำคัญของงาน มันก็สำคัญ พอเรามีแรงใจที่จะทำเราก็จะลุยต่อ เรื่อยๆจนงานมันจบ เพราะถ้าเรารู้สึกว่างานมัน เสร็จอยู่แล้วตลอดเวลา เหมือนเดิมครับ ทุกขั้นตอนเนี่ยใช้ประมาณสักสาม layer ของสีนั้นๆน่ะ มันจะสวย มันจะมีมิติขึ้น อันนี้เราก็จะลงขอบ มันก็จะละเอียดนิดนึงนะ เราก็อาจจะต้องมีพู่กันที่ดี ไม่งั้น แต้มไปก็จะโดนหลายๆ หลายๆขอบหลายๆใบเนี่ย บางทีไปแต้มโดนจุดลึก จุดลึกก็จะหายไป มันก็จะดูไม่เป็น ใบละ อืม อันนี้เราได้ layer ที่สองแล้ว ชึบ สีไม่ต้อง fix นะครับ ถ้าดูคลิปที่ผมทำมาเนี่ย แล้วผมไม่ได้พูดเลยว่าผมใช้สีอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะอยากจะเน้นย้ำเฉยๆว่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง สีใดสีหนึ่งใช้สีอะไรก็ได้ แต่ผมอาจจะใช้ Citadel เป็นหลัก ด้วยความที่ผมชอบความหนืดของสี ที่มันคุมง่าย แล้วพอเราเจือน้ำเนี่ยมันก็ใช้งานได้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีตัวกำหนดว่าต้องใช้สีอะไร ดูที่สะดวกเลย เพื่อนๆมีสีอะไรหาซื้อสีอะไรได้ ใช้ได้หมดเลย แล้วก็อยากให้โฟกัสเรื่องชนิดของสีมากกว่า เอ้ย อยากให้โฟกัสเรื่องสีมากกว่า ไม่ใช่ชนิดของสีเนาะ ว่ามันจะต้องแบบเป็น base เป็น layer อะไรเงี้ยครับ เพราะบางทีเราอาจจำเป็นจะต้องใช้สี layer ทำ base ก็ได้ ก็มีนะ ผม ผมเป็นอย่างนั้นอยู่บ่อยๆเลย แล้วบางทีเราก็ต้องใช้สี base เนี่ยแหละกลับมา layer อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ถึงความหนาแน่นของสีนั้นๆนะครับ แล้วเราก็เลือกใช้ อ่ะ มงกุฎประมาณนี้แล้วกัน เขียว จะทำให้มันจบเหลืองเลยก็ได้นะ มันจะได้สวยหน่อย แต่ผมจะเอาสีส้มสว่างผสมกับสีเขียวตรงนี้ ให้เหลืองมันอ่อนลง อย่างที่บอกว่ามันใช้สีอะไรก็ได้ เมื่อกี้ปากผมพูดเหลืองใช่ไหม แต่ว่าผมกลับใช้สีส้มผสมเขียว มันทำได้ อันนี้ผมก็จะ layer แค่บนๆ อือฮึ ประมาณนี้ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ในคลิปนี้ก็จะมีการแนะนำเรื่องผ้าเนาะ แล้วก็การเติมตา แล้วก็ตรงส่วนหัวเนาะที่เป็นมงกุฎที่มันเป็นใบไม้เนาะ detail มันก็จะเล็กๆไปหมดเลย และเนื่องจากตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้กล้องที่ดีนะครับ อันนี้ผมใช้กล้องแบบ standard ทั่วไปเลยเนี่ย ตรง detail ตาอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แต่หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ ในเรื่องของการแนะนำสีและเฉดสีนะครับ สำหรับการใช้แต้มเนี่ย แต่ละขั้นเนี่ยเราก็ต้องทำเป็น layer นะครับ อย่างต่ำๆประมาณสักสามถึงสองนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานดูชัดเจนขึ้น ถ้าพื้นที่มันใหญ่เราอาจจะเพิ่มเฉดสีให้กว้างขึ้นจากสามเป็นห้าเป็นเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่เล็กๆอย่างตัววงกลมสีแดงที่เราแนะนำกันไปเนี่ย อันนั้นอาจจะใช้แค่สองสีก็ได้นะครับ คือสี base แล้วก็โดดไปสีที่เป็นไฮไลท์สว่างเลยก็ได้ เพราะว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างเล็ก และในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการทำตัวดาบเนาะให้มันมีแสงสว่าง แล้วก็มีไฟฟ้าช็อตออกมา เป็นเทคนิคที่พิเศษนิดนึงนะครับ ผมก็จะมาแนะนำให้ดูเนื่องจากเนี่ยตัวแบบของมันเนี่ยมันมีไฟฟ้าติดที่ดาบเนาะก็อาจจะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปประยุกต์ใช้ปรับกับชิ้นงานอื่นๆได้ ก็ลองไปติดตามรับชมกันดูนะครับ และเช่นเคยครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะติดตามผลงานพวกเรานะครับ ก็ช่องทางเดิมเลยครับ ก็คือ Mazam Studio นะครับ ก็คือเป็นช่องทางของเพจ Facebook ไอ จี ชื่อเดียวกันเลย และสำหรับใครที่ดูผ่านทาง YouTube นะครับ ก็รบกวนกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ